น้องน้อง <แก S 1> พี่แซลจะตั้งท้องเล็กอดเปรี้ยวกินหวานวาน้งแปเดือน,น9้าเดือนนะคะเ,เขาก็มาฆ่า,าตาย thank you ก็สารสารอายสารเพชรบุรีนัดวันที่26กเมษาแต่มีการเลื่อนนัดออกไปก่อนเพราะว่าเหตุผลด้วยโควิดอะคะพอพอ่ะแล้วก็ทางครอบครัวพี่แพรก็ปรึกษาหมอ,อปลาแล้วก็ทนายโนบิทนายเกิดผลว่าถ้าชี้ขาดแบบนี้แล้วพี่แพรจะขอเผาน้องเลยได้ไหมเพราะอย่างน้อยเราก็ได้รับความยุติธรรมระดับหนึ่งที่พอใจแล้วอะคะ่ะเพราะว่ามันแเดือนแล้วนะคะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆผ่านมากว่า8เดือนแล้วนะคะที่วันนี้เราทั้งสองคนและทีมงานหมอปลาดิฉันน้ำฟ้าและก็พี่เกดนะคะจะมาร่วมส่งดวงวิญญาณน้อยน้อย,อยทั้งสองดวงซึ่งเป็นคดีสะเทือนขวัญและเป็นข่าวดังก่อนหน้านี้เมื่อ8เดือนที่แล้วเราไปร่วมส่งดวงวิญญาณน้อยน้อยเชิญด้านในด้านนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ราฟังจากเขานะคะเขาบอกว่าเหตุเกิดเพราะเงิน10,000บาทนี่คือคําพูดของผู้ชายนะคะสาเหตุที่ทะเอลาะกันเงิน10,000บาทในห้องหายไปก็เลยทะเอลาะกันอย่างรุนแรงค่ะชูวัลพแเพลก็ไม่เชื่อะค่ะเพราะว่าคนเราเมียตัวเองตั้งท้องหนู่แก่แล้วตัวเองจะจะตบจะตีก็ได้นะคะพูดถึงถ้าเกิดเราจะเลิกรากันจริงๆเพราะว่าก็น่าจะเมตตาเขาให้เขาเลิกรากันไปถ้าเกิด เงินหมื่นแล้วคุณรับไม่ได้อะไรเงี้ยคุณจะดูแลน้องเราได้อย่างไรใช่ไหมคะตลอดชีวิตค่ะเงินเงินหมื่นเดียวอะ่ะคุณสามารถค่าชีวิตลูกค่าชีวิตเมียคุณเลยเหรอคะ เราก็ขอความเมตตาจายอายการสูงสุดอายการสูงสุดได้ชี้ขาดมาว่าจะฟ้องจำเลยในข้อหาฆ่าผู้อุณเจิตนาซึ่งทางครอบครัวเราก็ดีใจแล้วค่ะดีใจในระดับหนึ่งคิดว่าน่าจะได้รับความเป็นธรรมแล้วค่ะค่อในระยะเวลาแปดเดือนที่ผ่านมาเราตอสู้เพื่อน้องสาวเราน่ยนะครับก็ก็พี่แพรก็บอกว่าทุกวันนี้ตอนนี้หนูเรามาถึงจุดนี้แล้วนะค่ะ ทุกทุกคนก็ช่วยเหลือเราก็ขอบคุณนะะักข่าวทุกทุกช่องนะคะขอบคุณทุกช่องนะ,ะถ้าเกิดไม่ได้สื่อเราก็จะไม่มีทุกวันนี้แล้วพี่แฟรก็ต้องขอบคุณหมอปาด้วยนะคะหมอปาขอบคุณคุณน้ำฟ้าขอบคุณทน,นายโนบิทนายเกิดผลนะคะแล้วก็ขอบคุณสื่อทุกคนด้วยค่ะที่ว่าช่วยเหลือค่ะราน้ ก็วันนี้มาถึงวันนี้ก็พี่แพรก็อยากส่งน้องไปสู่สุคติแล้วนะคะเพราะว่ามันนานแล้วก็วเรื่องทางคดีความก็เดี๋ยวพี่แพรก็จะเป็นคนติดตามแล้วก็เป็นหน้าที่ของทนายเขาจะดูแลให้เราค่ะทนายเกิดผลนะครั ทางพ่อเขาอ่ะทางพ่อเขาเขาบอกว่าม,มันเราไม่เกี่ยวกันแล้วมันคนละส่วนกันแล้วค่ะค่ะเราไม่มีอะไรข้องเกี่ยวต่อกันแลาน้องน้ผู้แาวจะตั้งท้องได้อดเปรี้ยวกินหวานต <sk> ั <k> ้งแปดเดือ <k <k> นเ้าเดือนนะคะ เขาก็มาฆ่าตายแล้วหลานก็ยังไม่ได้ลืมตาดูโลกเลยก็ต้องไปผ่าออกที่โรงพยาบาลเนี่ยตายท้องคมเป็นไงยนะเนี่ยโวยดินเนี่ยเอ้พี่แพลวหน่อยตอนที่เขาผ่าน้องน่ะคือคุณชนะถึงน้องเหมือนว่าตายแล้วค่ะที่คือไปส่งผ่าที่โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะพี่แพลก็เป็นคนบอกหมอว่ามีน้องท้องเก้าเดือนด้วยนะคะในท้องให้ผ่าแยกออก ไม,ไม่ไม่ได้ผ่าตอนที่ว่าพาน้องไปหาหมอใช่ไหมไม่ใช่ค่ะเหม็นหมดเค่ะ,คะก็กมใดใครก่อก็กรมนั้นคืนสนองนะคะพี่แผลไม่ให้อภาัายค่ะใชทต้องสองชีวิตพี่วาธานาศรีสนิจจังวุฒาปจายโนจต,โตารโลธรรมาวัฒนีอายุวนโนสุขงังปะานักข่าว ช่องอมรินช่องไทยรัฐและช่องแปดที่ได้เสนอข่าวนี้จนมาถึงวันนี้ที่เราเรียกร้องความเป็นธรรมกันมาตลอดจนอายการสูงสุดมีคําสั่งฟ้องว่าฆ่าคนโดยเจตนาครับเลยวันนี้ก็ถือเลิกเผาเนะาะศพของแม่ส่วนของน้องเนี่ยหลายคนถามว่าทําไมถึงไม่เผาไปกับแม่ผมอธิบายตรงนี้ว่า คนที่ตายท้องกลมนะคนที่ตายท้องกลมนะครับหรือแท้งเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่เผาโดยเฉพาะตายท้องกลมเนี่ยเราต้องเอาล่างน้องเนี่ยต้องทําพิธีตัดสายสะดือแม่กับลูกให้แยกจากกันเพื่อไม่ให้แม่กับลูกเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดอาถรรพ์เกิดความเฮี้ยนที่ไปเช่ารังฟานคนอื่นเขา <ๆ S 2> แต่ก่อนนั้นเนเี้ผมยอมรับว่า วันที่เราแก้มาตรสังเรา,เอาบอลเส่ปากน้องเพราะวันนั้นเราอยากให้น้องรับรู้ว่าน้องไม่รับรความผิดธรรมแต่วันนี้เมื่อน้องได้รับความปิดธรรมเราก็ต้องทําพิธีกรรมตัดสายสะดือแยกแม่กับลูกเพื่อไม่เกิดความเฮี้ยนแล้วนําศพตัวของลูกเนี่ยมาฝังถามว่าทําไมถึงไม่เผาเด็กที่เกิดมาในตาช่องกลมหรือเกิดมายังมีมฟันน้นํานมเนี่ยตามโบราณเนี่ยตามพิธีกรรมโบราณเนี่ยเขาจะไม่เผาเด็กขาดเขาว่า ถ้าเผาแล้วเนี่ยมันจะทําให้ครอบครัวนั้นมันร้อนรุ่มเนื่องจากว่าตัวของเด็กเนี่ยบริสุทธิ์มันไม่จําเป็นที่จะต้องใช้ธาตุไฟในการละสังขารหรือทําลายร่างเนอะแต่ถ้าเป็นกรณีแบบตายท้องกลมหรือไม่มีฟันเนี่ยเราใช้พระแม่ธรณีเนี่ยเขาเรียกว่ากรบท,ทุกธาตุเพื่อทําลายร่างออกไปเพื่อให้ร่างเนี่ยกับภพบภูมิไป เพื่อมาให้ร่างของน้องไข่ดาวและแม่เขาเนี่ยเฮียน e ครับที่เบื้องต้นซึ่งเมื่อกี้พิธีการเมื่อกี้เขาเรียกว่าพิธีการอะไรพี่เอ,อ่อพิธีการทีแรกอะเราขอซื้อที่ตรงเนี้ยครับซึ่งมันเป็นที่ป่าช้าให้กับร่างน้องคือเหมือนว่าเราขอสําหรับเอ่อที่พักขอซื้อกับพระแม่ธรณีตรงเนี้ยก็มีการขอเงินคนละบาทสองบาทขอซื้อที่ตรงเนี้ยให้สําหรับเป็นที่เก็บร่างน้องไข่ดาวครับ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเราก็มาร่วมส่งดวงวิญญาณน้อย,อยถึง2ดวงคือของน้องกุ๊กไก่หรือน้องรุ่งทิพย์แสงจันทร์กับน้องไข่ดาวนะคะเราได้รู้แล้วว่าวันนี้ความยุติธรรมได้กเกิดขึ้นแล้วและความยุติธรรมมีจริงสําหรับคนเคสนี้สําหรับน้องเคสนี้นะคะยังไงคะเพื่อนๆเ,เรามาร่วมส่งเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามให้เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสําหรับเพื่อนผู้หญิงที่กำลังทุกข์ ที่กาลังเดือดร้อนไม่ได้ความเป็นธรรมเราขออนุญาตเป็นกระบอกเสียงเล็กๆซึ่งไม่ใช่องค์กรใดๆทั้งสิ้นให้ร่วมแบ่งปันทุกของเพื่อนๆน,นะคะส่งมาที่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ของเราดิฉันน้าฟ้าและพี่เกตของเรานะคะจะร่วมช่วยเท่าที่เราสองคนนี้จะช่วยได้ในพลังเล็กๆนะคะที่จะช่วยได้พี่เกตไปะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมคะก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆส่งพลังทุกอย่างมาสู่เพจข,ของเราได้นะคะค่ะค่ะ,คะถ้าไงาแต่ติดตามต่อ คลิปหน้าเดือดร้อนอยากสวยอยากเด่นส่งมาได้นะคะที่น้ำฟ้ากระเกเตเพจนี้เท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะ